สวัสดีครับ ถึงแล้วครับวัดตะโกหลวงพ่อรวยนะครับ วันนี้พามาถึงวัด ตะโกเลยนะครับ หลวงพ่อรวยนะครับ อันนี้ คือเราจะพาเดินมาที่มูลนิธิก่อนนะครับ มูลนิธิหลวงพ่อรวยนะครับ นี่สถานี พ่อรวยนะครับ สถานีพ่อรวย วันนี้เรานั่งรถไฟมานะครับ เรานั่งรถไฟมา เที่ยวที่อยุธยา ที่นี่คือ มูลนิธิ หลวงพ่อรวยนะครับพาเดินขึ้นไป กราบไปไหว้ที่มูลนิธิก่อนถึงจะไปที่ นี่แหละครับ หลวงพ่อรวยนะครับวันหลวงพ่อรวยนะครับ วันนี้ พาเดินพาเที่ยว วันนี้เราจะพาไปที่ มูลนิธิ นะครับ วันนี้ก็คือ พระอุโบสถหลังใหญ่ที่เขาบอกเขาเขียนไว้ว่าเป็นมูลนิธินะครับ ทีนี้มูลนิธิหลวงพ่อรวยนะครับ อลังการมาก สวยงามมากนะครับ นี่แหละครับ วันนี้จะพามากราบ หลวงพ่อรวยนะครับ เราจะพาเดินไปข้างบนแล้วครับ พามากราบหลวงพ่อรวยนะครับ วันนี้พามากราบหลวงพ่อรวยมาไกลถึงอยุธยาเลยนะครับ พามากราบหลวงพ่อรวยนะครับ เราจะพาเดินเข้าไปชมข้างในนะครับ อันนี้คือหลวงพ่อรวยนะครับ ไปไหว้ด้านในนะครับ นะครับพี่น้องพาเข้ามาเที่ยวมาชมนะครับที่ วัดตะโกนะครับ พาเดินเข้ามาในมูลนิธินะครับพามาชม ที่เขาจัดไว้ให้คนเข้ามาเที่ยวมาชม นะครับ เข้ามาก็ร่มรื่นเย็นสบายนะครับ แล้วก็มีไถโบราณนะครับไถ แบบโบราณ ไถแบบโบราณนะครับตะเกียงแบบโบราณแล้วก็ รหัสวิทน้ำแบบโบราณก็มี นะครับ ที่นี่คือมูลนิธินะครับเป็นมูลนิธินะวันนี้เราพาเดินเข้ามาในมูลนิธิก่อนที่จะไปชมอย่างอื่นนะครับวันนี้พามา ชมวิถีชีวิตชาวบ้านสมัยก่อนนะครับ วิถีชีวิตชาวบ้านสมัยก่อนนะครับ มีอะไรมั่งมาชมนะครับ หม้อไห นะครับ เราก็ อยากจะทำ อะไรให้ชมนะครับนี่หม้อไหโบราณ นี่โอ่งโบราณนะครับโอ่งโบราณ สาธุสาธุให้ลูกให้หลาน เงินไหลมาเทมาเต็มโอ่งเต็มไหนะครับ ครับขอให้ลูกให้หลานได้เงินเต็มโอ่งเต็มไหเงินไหลมาเทมานะครับ สาธุสาธุนะครับ ถ้าลูกหลานไม่มีอยู่มีกิน ลูกหลานก็ช่วยเหลือคนอื่นไม่ได้นะครับหลวงพ่อ ขอให้หลวงพ่อดลบันดาลใจให้ลูกให้หลาน มีโชคมีลาภ มีเงินมีทอง เงินทองไหลมาเทมา เต็มไหเต็มกระบุงนะครับเต็มหาบเต็มตา นะครับ ให้เต็มไหเต็มกระบุงเต็มหาบเต็มตา อย่าให้ขาดให้เขินเลย ให้มีแต่ความ อยู่เย็นเป็นสุขมีเงินมีทอง เหลือ จะได้เจือจุน คนอื่นได้นะครับ อันนี้ ก็ เราก็จะขอพรพระนะครับ ให้เงินล้นเหลือล้นหลาม ปราศจากความจนนะครับ ใส่ก็ต้องใส่สองตะกร้าให้เกิ่งกันเด้อ จะได้หาบหามเงินทองไหลมาเทมาเด้อสาธุสาธุ นะครับนี่นะครับพาเดินพาเที่ยวชม อันนี้คือ รูปเหมือนอยู่ในมูลนิธินะครับอันนี้ พระอุโบสถหลังใหญ่นี้ก็คือ เอามาจัดแสดงเป็นมูลนิธิของหลวงพ่อ รวยนะครับ ใครเข้ามาเห็นมาชมแล้วก็ขอให้เฮงเฮงรวยๆนะครับ ขอให้เฮงรวยๆนะครับนี่คือมูลนิธิหลวงพ่อรวยนะครับ นี่ เราจะพาเดินพาชม มูลนิธิหลวงพ่อรวยนะครับ ที่มาจัดแสดงไว้ในนี้ ก็ให้เข้ามาชม แล้วเห็นแล้วก็ขอให้สาธุสาธุมีแต่ความ มั่งมีสีสุขนะครับที่นี่คือวัดหลวงพ่อรวยหรือวัดตะโกนะครับ เราก็จะมาดูของ ที่ระลึกนะครับเป็นเหรียญเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ อย่างนี้นะครับ อยู่เย็นเป็นสุข นะครับ อยู่เย็นเป็นสุขของพ่อรวยนะครับ เหรียญพันล้านนะครับเหรียญพันล้านถ้าไม่ได้พันล้านก็คงจะไม่ได้ทำศาลา หลังใหญ่ขนาดนี้หรอกครับ อันนี้ก็เป็นเงินเหรียญเงินอัดเงินเฟื่องนะครับ ของหลวงพ่อรวย นะครับ สวยงาม วันนี้พามาเที่ยวหลวงพ่อรวยนะครับเที่ยววัดตะโกนะครับ พามาเที่ยววัดตะโกไหว้พระนะครับ นี่พามาชม อันนี้ก็เป็น แบบแม่พิมพ์นะครับแม่พิมพ์ เหรียญพันล้านและเหรียญนะครับ แม่พิมพ์ เหรียญ แม่พิมพ์เหรียญ ของวัดตะโกนะครับ หลวงพ่อรวยขอให้รวยเงินรวยทองนะครับใครเข้ามาชมมา เปิดช่องเข้ามาเห็นมาเจอนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับ ผมประเสริฐ พาเที่ยว channel วันนี้พามาเที่ยวที่ วัดตะโกหลวงพ่อรวยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ฉายาของท่านนะครับ สวยงาม ขอบคุณครับที่เข้ามาชมครับ มาชมสวัสดีครับ ขอบคุณครับที่นี่คือวัดตะโกหลวงพ่อรวยนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาชมครับ ผมประเสริฐ พาเที่ยว channel ครับ ถูกอกถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ